มึงนี่ขยันเล่นนะ
น่ากลัว นี่ตัวเนื้อสั่นเลยนี่เก่งจริงเฮ้ยพุ่งเข้า
ใครน่ากลัว อะไรใครน่ากลัว
มึงอะ
ยังมีใครน่ากลัวเมียอีกเหรอ
ไม่กลัวกูไม่กลัว
ไอ้ยิ่งกว่าสายสืบไปตรวจเอาตรวจเอาแล้วตรวจเจอด้วย
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไปในตรวจนะมา
อย่าไปยุ่งกับของสูง
อ่ะ นั่นแหละมึงพูดทำไมมาเรื่องต่อสิ
ไม่มีอะไร
มาดิหาเรื่อง
กูคนบริสุทธิ์
อยากมีเรื่อง
เดี๋ยวกลับไปคุยกันที่บ้าน
ไม่เข้าไม่เข้า วันนี้ฉันโดด
เข้ามาดีกว่า
วันนี้
เฮ้ย
เปิดคุกเข้ามาต่อยกูนี่ตัวต่อตัวไม่มีลุง
นี่มึงท้าใคร
กูท้ามึงไอ้ลูกหมา
โอ้ยเฮ้ยมันท้ากูมันด่ากู
ไอ้ลูกหมา เปิดคุกไอ้ลูกหมาเข้ามาเลย
มาเลย
ไอ้ลูกหมาเข้ามาเลย
จัดการ
มาดิ
ล่อให้ตายพวกเนี้ย เรื่องนี้นะ
เป็นไง
ไอ้พวกนี้
โอ้ยหัวหัวหลุดเลย
สอนไม่จำต้องเล่นให้จุก
โอ้ยแสดงว่าเจ็บ ต้องเอาให้หนักพวกมึงอ่ะ
สอนไม่จำต้องให้หูวิง
ไม่จำอ่ะ พวกมึงอ่ะโง่ มึงจำไว้นะคนเราอ่ะเจ็บและจำมันคือคนเว้ย
เออ
เจ็บและทนน่ะคือควาย ควายเอ้ย
มึงด่าใครเนี่ย
ด่ามันดิ
เออ
เฮ้ยแต่กูไม่จำว่ะอยากเจ็บ
มึงจำยังเนี่ยมึงจำยัง
ยังยังกูอยากได้เลือด
มึงยังไม่จำอีกเหรอ
กูอยากกินเลือดเข้ามาใหม่ดิ
โอ้โห เฮ้ยพวกมึง
อ่ะ
มันท้ากูอีกแล้ว
เอาไหม
มันท้ากู
เอาไหมดิ เปิดได้
เก่งจริงเข้ามา
เลย
มึงเข้ามาเลยไอ้ช้างทั่วเข้ามาเข้ามา เข้ามาเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอมึง เก่งจริงเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา ไง
ไงอ่ะ เออ
แต่เมื่อกี้มีงานเทกระจาดอะ ไม่มีใครไม่มีใคร
ใครกูนึกว่าโปรยทาน เฮ้ยเต็มเลยอ่ะ เอามาจากไหนวะน่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ
อยู่ไหนวะ
เจ้านายมึงหายไปไหนอ่ะ
ลูกพี่ครับ โอรส ราชโอรส โอรสพระยาค่ะ เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
น่ารักจริงๆ
อยู่ไหน
อยู่นี่ ตีกูทำไมเนี่ย
ลอย ลอยหน้าลอยตาอ้อนตีนจังเลยฝ่าบาทเนี่ย
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห
ไอ้พวกนี้ไม่เคยจำ
เห็นเต็มตา
โอ้โหนี่มึงก็ดูต้องเล่นให้แขนถลอก
ตุบตับตุบตับนึกว่าใครสับไก่
เออ
มึงอะ
ทิพหายเดิ ไม่เป็นแล้วกูเนี่ย
ไม่เข็ดไม่เจ็บไม่จำไม่เจ็บไม่จำ
เฮ้ยมึงมัน ขี้ขาดตาขาวจริงๆว่ะ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
มึงเข้ามาแป๊บเดียวมึงวิ่งหนีออกไปทำไมอ่ะ
ปี๊ดเลยปี๊ดเลยมันหากูอีกเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
หากูอีก
เอาสิให้ตาย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่ารอบสุดท้ายเก่งจริงมึงต้องเข้ามาถ้าไม่ใช่เข้ามึงไม่เข้ามามึงลูกหมา
อะไร โอ๊ยหาใครเนี่ย
มึงไอ้ลูกหมา
มึงหาใคร
เข้ามาอ่ะ
เฮ้ยกูคน
โอ้โหมา
เออทำเหี้ย
เออมาเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาเลย เข้ามา ดีดีมาก กูบอกแล้วไง พวกมึงต้องเจอของจริง เป็นไงอ่ะ อ้าว เฮ้ย ราชบุตร โอ้โห
เลือดไม่ออกไม่งั้นพวกมึงนะ
ไอ้ไอ้ยุกโอ้โหเลือดโชกเลยไอ้ยุกโดน
เอาเลือดล้างไหม
มึงโดนอะไรอ่ะ
มึงยังจะตามอีกเหรอ
กูไม่เห็นมึงอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรโอ้โห
ยุกเพื่อนไหวไหมเพื่อน ไหวไหม
สกปรกไม่ดี
มึงยังไหวอยู่นะ เพื่อนนั่งก่อนยังไงมึงไหวกูเชื่อมึงมึงเออนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งให้กูขยับ
ทำไมอ่ะ
มันไหลเข้าเกงในว่ะ
หายเอ้ยไปไปที่ไปนี่ก่อน เฮ้ย
ลิเกโง่
พอยัง
ทำไม
พอแล้วพอแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนมึงเข้าไอซียู พอ
ไม่เข้าไม่เข้าอึดอึด
รอดตีนรอดมือก็ได้บุญแล้ว
พอแล้วเฮ้ยให้มันเจ็บคนนี้พอ
เอาแค่นี้พอ
แค่นี้มันก็จะเดินไม่ได้ นะเฮ้ยฝากไว้ก่อนนะมึงอยู่ในคุกเลยพวกมึงอะ
โธ่ ไอ้ไอ้ตาขาวขี้ขาด
เฮ้ย มึงด่ากูอีกแล้วเนี่ย
ก็มึงมันลูกหมาจริงนี่หว่า
มึงท้ากูเหรอ
มึงเก่งไม่จริงอ่ะ
มึงท้ากูเหรอโอ้
เก่งจริงเข้ามาดิ
มึงท้ากูเหรอ มึงท้ากูใช่ไหมมึงท้ากูเหรอ
มาดิ
อย่า
มึงท้ากู
มาเลย
อย่า
เข้ามา
เฮ้ยท้ากูอย่าอะไร
อย่า
อย่าอะไร
อย่าท้ากันสิที่ผาย เจ็บเจ็บ เล่นผิดเลย ลืมนั่นละไม่นาน ไปเถอะ
เออไปละ
เจ็บตัวแล้ว
เออเฮ้ยไอ้พวกลูกชู้อยู่ข้างในนั่นดีนะเว้ยกูดูมันด้วยเดี๋ยวกูไปใส่ยาแดงก่อน
ไปอ่ะ แน่นะ
ต้องเล่นบ่อยๆจะได้จำได้ ไม่ต้องพักออก โถ่เอ้ยไอ้ทุกคน
ไป
กูอยากออกไปข้างนอก
บอกทำไมนะโทษ
ก็กูอยู่ไม่ได้นี่หว่า
อยู่ได้ก็ลองอยู่ดิที่โรงแรมอยู่ได้เลย
ก็วันนั้นมึงไปด้วย
เออกูไปด้วยไปนอนทั้งคืนเล่นเกม ว่ามึงพูดอะไรกูก็บ้า
มึงไม่ได้นอนค้างคืนอย่างเดียวอ่ะ
เออกูว่าก็บ้าไปแล้ว
มึงเรียกเด็กเข้าไปด้วยกูเห็น
เด็กก็เห็นไอ้เกียร์มั้ง
เกงไหนผมยาวเลยเลย
ยาวเลยตะป๊อก ป๊อกผมยาว
ใช่เปล่า
พ่อเขาเรื่องอย่าเล่นมากเดี๋ยวเดือดร้อน
ไอ้เบล
มา
เฮีย เออ
ต้องมาทุกคราว
<laughs> เปิดคุกให้กูดีกว่า
ไม่เปิด
กูให้เปิดจะเปิดไม่เปิดวะ
ไม่เปิด
มึงอยากโดนใช่ไหม
ได้เหรอโดนด้วย
อ๋อมึงคิดว่ากูออกไม่ได้เหรอ
แล้วมันออกมาจากประเทศไอ้จะมาจะไอ้กูจังเลยไอ้กูจังเลย